รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย
ก้าวสู่ สิบสอง ปี Neo Life ก้าวไกลสู่สากล
ดีโอจินโซแมก
สยามธุรกิจเจาะเกาะติดทุกข่าวสาร
Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก เพียวเซนเต้
มาท่องเที่ยวไปให้ทั่วทุกแห่ง ทั่วทิศทั่วแดน ทั่วแผ่นดินไทย เมืองไทยเรานี้มีของดีมากมาย นี่แหละเมืองไทยช่างสวยงามร่มเย็น
เป็นยังไง
โอ้โห
สวยไหม
อยากโดดน้ำ
อย่าเดี๋ยวฝรั่งตกใจ เขาลอยตัวอยู่ เดี๋ยวพอโดดตุ้มก็จมเลย
เขา เขาพูดภาษาไทยเป็นนั่นน่ะเขามาอยู่นานแล้ว
<laughs> อ้าวแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ตอนนี้
จังหวัดอะไร
ตอนนี้เรามาทำซีรีส์อยู่ที่จังหวัดระนองเจ้า
ครับ ไม่ใช่แล้ว ระนองนี่มันใต้ไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอ
เออ
เขาเรียกว่าไงระนองเลย
ระนอง <laughs> ไม่รู้
ระนอง
ไม่รู้
ใช่ใช่เลยระนอง
ระนอง
แล้วตอนนี้เราอยู่ระนอง
<laughs> ครับอยู่ที่โรงแรม Tinidee
ใช่ค่ะ
แอดระนองนะ
ค่ะ มาทำซีรีส์ให้ที่นี่ใช่
ชื่อโรงแรมแปลกๆนะ Tinidee
แล้วก็โอ้โหเนาะบรรยากาศนะ
สวยนะ
สวยมากๆ แล้วก็อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาเที่ยวกันจริง
เรา อืม
ๆ เลย เพราะว่ามีแต่ป่าเขาต้นไม้ <laughs> เมืองก็ยังเป็นเมืองเล็กๆ
ฮะ <laughs>
น่ารักมาก
เอ อ
เออ
นะยังเป็นธรรมชาติอยู่ แล้วสถานที่ท่องเที่ยวเขาเยอะด้วยนะระนองเนี่ยถ้าพูดถึงระนองอย่างแรกถ้าคิดถึงเรื่องของอะไร
ใช่ค่ะ เยอะด้วย กะปิเหรอ
ไม่ใช่สิ
กะปิระนองไง
น้ำแร่
อ๋อ น้ำแร่ โอเคใช่ใช่ใช่
ใช่ป่ะน้ำแร่นี่โอ้โหเขาบอกว่าติดอันดับโลกเลย
เวลาเราอาบน้ำในอ่างก็จะมีน้ำแร่มาด้วย เดี๋ยวต้องถาม
ไม่รู้นี่ไงใช่
เดี๋ยวต้องถามใช่
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องไปคุยกับพี่วิชัย
แล้วท่านผู้ชมเนี่ยห้ามพลาดด้วย เพราะว่าตรงนี้จะมีส่วนลดพิเศษเยอะมาก
ครับ อา อา
แล้วทั้งถ้าท่านอ่านหนังสือพิมพ์สยามธุรกิจ
ครับ
ท่านดูช่องสยามธุรกิจชาแนล
ครับ
ท่านดูรัชกับดุ๊กออนทัวร์ในททบห้า
อืม ครับ
รับรองเลยวันนี้ลดพิเศษกันไปเลย แต่ว่าต้องดูก่อนใช่ลดพิเศษที่เนี่ย
รถของที่ไหนที่เนี่ยเหรอ เหรอเหรอ ครับผมถ้างั้นเดี๋ยวไปพบพี่วิชัยนะครับผู้จัดการทั่วไปโรงแรม Tinidee แอทระนองกันดีกว่าไปครับ
เมืองไทยเรานี้มีของดีมากมาย นี่แหละเมืองไทย
ครับผมและตอนนี้เราก็อยู่กับคุณวิชัยชัยประเสริฐนะครับผู้จัดการทั่วไปของโรงแรมนะครับโรงแรมเนี่ยถามก่อนเลยชื่อโรงแรมเนี่ยผมสงสัยมาก
ที่นี่ดี
ทินิดีเป็นภาษาอะไรครับทินิดีเนี่ย
จริงๆเราตั้งใจตั้งชื่อก็คือที่นี่ดี
อ๋อที่นี่ดีแล้วทำไมถึงเปลี่ยนไป
ทำให้มัน ฟังและสละสลวย
สากลขึ้นฝรั่งจะได้ออกเสียงถูกแล้วฮะ
ฮะสากลขึ้น ใช่ครับ
อ๋อจริงๆก็คือ meaning ก็คือที่นี่ดี หมายถึงที่เนี่ยดีนะครับ
จุดเด่น
อ่ามีอะไรบ้างจุดเด่นของที่นี่
นะ มีสไตล์เป็นยังไงบ้าง
ครับ ใช้สไตล์ของไทยไทยร่วมสมัยนะฮะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ผสมผสานกับ ศิลปะทางทางใต้เข้ามานะครับ
มีห้องพักทั้งหมดกี่ห้องกี่แบบครับ
เรามีทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบแปดห้องนะฮะเราก็จะแบ่งเป็นห้อง Superior เริ่มต้นที่ Superior นี้ฮะ เจ็ดสิบสี่ห้องถัดมาก็จะเป็นห้อง Deluxe สี่สิบสองห้อง
ครับ ครับ
ฮะ แต่ก็จะเป็นห้อง corner ที่ใหญ่ขึ้นมาอีกอีกยี่สิบห้องห้อง
ค่ะ
Tinidee Suite เรา
อ๋อเป็น
อีกสองชุด
แล้วก็ยังมี
เราจะมีศูนย์สุขภาพเราฮะ
ฟิตเนสซาวน่า
ศูนย์สุขภาพเราจะแยกเป็นส่วนๆมีตั้งแต่ห้องจิมห้องกิจกรรมห้องกิจกรรมนี้เราจะมีทั้งแอโรบิก
ครับ ครับ
มีโยคะ
อืม
นะฮะมีทุกวัน
อ๋อ
มีซาวน่า
แล้วก็
ครับมีสปาด้วยไหม
มีสปา
ฮะมีสปาด้วยแล้วก็จุดเด่นที่สุดก็คือน้ำแร่
อ๋อมีน้ำแร่เห็นบอกพูดถึงน้ำแร่เนี่ยนอกจากน้ำแร่ที่ทำมาดื่มแล้วเนี่ย
ค่ะ
ทุกห้องพักเนี่ยจะได้อาบน้ำแร่ด้วย
ถูกต้องครับ
จริงเหรอไม่เห็นได้อาบเลยอ่ะ
คือ คือน้ำที่ปล่อยจากฝักบัวนี่คือน้ำแร่
ฮะ
เลยคะ
น้ำแร่บริสุทธิ์จากแหล่งน้ำแร่ธรรมชาติของจังหวัดระนองเลย
แขกทุกคนที่อาบน้ำที่เนี่ยจะได้อาบน้ำแร่
ถูกต้องครับ
โดยที่ไม่ต้องไปเสียตังค์เข้าไปที่บ่อน้ำแร่ โอ้โห
เลยอย่างนี้เราต้องนอน
นี่จุดขายกันนะ
อย่างนี้เราต้องแช่สักชั่วโมง
ต้องนอนแช่ ไม่รู้ใช่ไหมวิ่งผ่านน้ำเฉยๆเสียดายจัง
ไม่รู้ แช่แป๊บ
เราเราเรามีโอกาสได้แช่น้ำแร่สามแบบนะฮะ
ค่ะ
หนึ่งก็คือธรรมชาติในห้องพักใช่ไหมฮะ
อ่า
สองก็คือข้างๆสระว่ายน้ำเราก็จะมีบ่อแช่น้ำแร่สองบ่อ
อ๋อ
บ่อหนึ่งก็จะเป็นกระจุจากุซี่น้ำวนนะฮะ
ครับ
ค่ะ
อีกบ่อหนึ่งก็จะเป็นเอ่อเป็นบ่อน้ำแร่ธรรมชาติ
พูดถึงระนองนี่ต้องพูดถึงน้ำแร่เลยใช่ไหมครับ
เพราะว่าเป็นน้ำแร่ที่ดีที่สุดในประเทศไทยแล้วก็อันดับสามของโลก
ค่ะ
อ๋ออันดับสามของโลกเลยอ่าโอเคเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อดีกว่านะครับแต่เดี๋ยวช่วงนี้เราพักสักครู่ครับ ครับมาคุยกันต่อกับพี่วิชัยเนาะอ่าถึงโรงแรมที่นี่ห้องประชุมมีไหม
เข้าสัมมนาอบรม
จะไปนอนเหรอ
ไม่ใช่
<laughs> ถามถึงเขามีอะไรบ้างใช่ไหมเออ
มา สัมมนาใช่
ครับ
ใช่
ศูนย์ประชุมเราก็ถือว่าใหญ่อันดับต้นๆในจังหวัดระนองนะฮะจุได้ถึงเจ็ดร้อยคน
อ๋อครับผม เจ็ดร้อยคน
โอ้โหเจ็ดร้อยคนเรา
ครับ
อืม
จะพาทริปมาทัวร์มาเที่ยวไงตอนนี้เนี่ย
อืมมาเที่ยวระนองซะหน่อย
ถ้าใครอยากจะตามรอยรัฐกับดุ๊กออนทัวร์เนี่ย
ครับผม
ก็สามารถกินกลางมาสอบถามราคากันได้เลย
อืม มีเราจะจัดทริปทัวร์ด้วยนะเผื่อจะได้แวะมาที่นี่อ่า
ใช่ค่ะแล้วแต่ว่าจะไปจังหวัดไหน ค่ะพี่วิชัยถ้าเกิดว่ามาจากแฟน
รายการ
รายการของเราเนี่ยหลายๆรายการเลยเนาะ
อ่า อ่าครับผม
พี่วิชัยจะมีส่วนลดไหมอ่ะ
ถ้าเกิดมาจากแฟนของรายการนี้ก็ส่วนลดห้องนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
ห้องพัก
ใช่ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
พัก
ใช่ครับ
ถึงเมื่อไหร่ดีอ่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดชีพเพื่อชาติ
ถึง <laughs> ถึงปลายปีนี้เลยฮะ
คำถามท้ายรายการ
ค่ะ
อ่าเราจะแจกอะไรกันดี
แจกเสื้อสยามธุรกิจไง
ครับผม
แล้วก็ร่ม
ร่มด้วย
ร่มของเราอะ
อ่าร่มสยามธุรกิจคันใหญ่ๆเลย
ร่มช่องสยามธุรกิจ
Channel
Channel นะคะ
ครับผมอืม
แต่ว่าเป็นเสื้อนี่ก็คือเป็นเสื้อสยามธุรกิจแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้นะคะหนึ่งตัวด้วยกัน
ครับผม โอเค ครับผมคำถามนะครับจุดเด่นที่มีความพิเศษของโรงแรม Tinidee นะครับ ของระนองเนี่ยคืออะไรครับกอไก่ครับ
น้ำแร่ที่มีให้บริการในห้องพัก
โอ้นะแล้วขอไข่ล่ะ
โอ้ บ่อน้ำแร่โอเค
จุดเด่นที่สุดนะครับจุดเด่นที่สุดกอไก่หรือขอไข่รีบตอบมาทาง
ค่ะ
Facebook ของรัชกับดุ๊กออนทัวร์วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่วิชัยชัยประเสริฐนะครับผู้จัดการทั่วไปโรงแรม
ค่ะ
Tinideeแอทระนองนะครับขอบคุณพี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ในทริปนี้นะครับที่เรามาทำซีรีส์นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับว่าที่ร้อยตรีเชิดศักดิ์จำปาเทศนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดระนองนะครับครับคุณนฤมลขอรภูมินะครับประธานหอการค้าจังหวัดระนองครับ
ค่ะ ค่ะ สำนักงานจังหวัดระนองค่ะ
หอการค้าจังหวัดระนอง
ประชาสัมพันธ์จังหวัดระนองค่ะ
วัฒนธรรมจังหวัดระนองครับ
สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดระนองค่ะ
Tinidee นะครับแอทระนองเขานางหงรีสอร์ทนะครับฟาร์มเฮาส์รีสอร์ท
สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดระนองค่ะ
และแขกรับเชิญทุกๆท่านด้วยนะครับ
ดร.นพรุตเวชกุลค่ะ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการครับ
ค่ะบริษัทเนวไลท์อินเตอร์เนชั่นแนลขายตรงของคนไทยค่ะ
หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจครับนิตยสารลีดเดอร์ไทม์
ร้านเสื้อผ้าสวยๆจากร้านเอ็กซ์แร้านคุณผิงหลังตลาดการบินไทยค่ะ
ผลิตภัณฑ์เพียวเซนเต้ผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Neo Life นะครับ
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ค่ะ
True Move เอส สาม จี Plus iMobile เพราะเราเข้าใจ Hero Tab แท็บเล็ตดีๆที่ใครก็เป็นเจ้าของได้
สยามธุรกิจชาแนลค่ะ
และ
กระทรวงมหาดไทยค่ะ ถ้าใครอยากจะตามรอยรัฐกับดุ๊กออนทัวร์เนี่ย
ครับผม
ก็สามารถกินกลางมาสอบถามกันได้เลย
อืม วันนี้สวัสดีครับ